สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมทุกคนนะครับ เพื่อนๆเคยประสบปัญหาออฟฟิศซินโดรมกันบ้างไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นปวดหลัง ปวดคอ หรือปวดตา ทั้งนี้อาจนำไปสู่โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท และทำให้กระดูกสันหลังคดอีกด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ห้า วิธีการยศาสตร์การทำงานกับคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยลดปัญหาออฟฟิศซินโดรม จะมีอะไรบ้าง เชิญรับชมกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ระยะมองจอภาพควรอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะครับ หรือประมาณหนึ่งช่วงแขน ข้อที่สองนะครับ นั่งหลังตรงหรือเอนไปด้านหลังเล็กน้อย ก้นเต็มเก้าอี้ หากมีพนักพิงหลัง ข้อที่สามครับ อุปกรณ์ เมาส์ คีย์บอร์ด ควรอยู่ในระดับแขนท่อนล่างทำมุมประมาณ เก้าสิบ องศากับแขนท่อนบน ข้อที่สี่ครับ วางเท้าทั้งสองให้ราบกับพื้นเต็มเท้า และข้อสุดท้ายครับ ศีรษะตั้งตรงหรือก้มเล็กน้อย ไม่เกิน สิบ องศา ระดับสายตาในแนวราบควรอยู่สูงกว่าระดับขอบบนของจอภาพเล็กน้อย ไม่ควรที่จะมองใกล้จอคอมพิวเตอร์มากเกินไป อาจจะทำให้ปวดสายตาได้นะครับ ไม่ควรนั่งตัวโก่งหลังงอ เราไม่ควรต้องเอื้อมมือไปหาอุปกรณ์เหล่านี้ เพื่อลดอาการปวดไหล่ได้ครับ หากเท้าลอยจากพื้น เพื่อนๆสามารถหาสิ่งของมารองเท้ามารองไว้ได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการบริหารกล้ามเนื้อระหว่างการใช้งานคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ท่าแรกที่แนะนำครับ คือการยืดกล้ามเนื้อบ่า โดยเอียงศีรษะไปด้านข้าง เราใช้มือดึงศีรษะไว้จนรู้สึกตึงประมาณหนึ่ง ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีครับ ท่าที่สองครับ เป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นคอ โดยเราใช้ฝ่ามือดันไปที่คางของเรา ให้รู้สึกตึงประมาณหนึ่ง ค้างไว้ สิบ วินาทีครับ และท่าสุดท้ายครับ การยืดกล้ามเนื้อแขน โดยเหยียดแขนไขว้ไปทางฝั่งตรงข้าม ใช้แขนอีกข้างล็อกไว้ ค้างไว้ สิบ วินาทีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ ห้า วิธีการยศาสตร์การทำงานกับคอมพิวเตอร์ เพื่อนๆสามารถนำวิธีการยศาสตร์ ห้า ขั้นตอนที่ผมได้แนะนำไว้ต้นคลิป ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ